ครับกลางคืนก็ เหงาเหงาเบื่อเบื่อครับ ก็เลยเอารอก ชิมาโน่แอคคอร์ดเบอร์ 2000 มาให้นะพิจารณาอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็น ชิมาโน่ มาเลเซียครับผม มาเลเซียนะครับ ดูสภาพริ้วรอยกันก่อน ก็จะมีริ้วรอย ตามกาด ของโรเตอร์นะครับ กาดของโรเตอร์ก็จะมีริ้วรอยหน่อย แขนกว้าน ใต้ท้องเนี่ยครับ จะมีริ้วรอยตามกาดเนี่ย สปูลไม่มีคราบน้ำกัดนะครับ สปูลยังใสๆสวยๆอยู่เลยครับ เข้าใกล้มากก็ไม่โฟกัสที่กล้องผม ครับ ตัวนี้เหมาะกับการตีเหยื่อปลอม พวกงานเหยื่อปลอมปลาใหญ่หน่อยนะครับ ดูผ้าเบรกกันนิดนึง คลิกเสียงก่อน คลิกเสียงเป็นสปริงดีดครับ ตัวรอกก็จะประมาณนี้ แกนก็จะ แน่นๆ สั้นๆ นี่ครับ ผ้าเบรกก็จะประมาณนี้ครับผ้าเบรก เสียงหวานๆนะครับ เสียง จิ้งหรีดร้องเลยตัวนี้ สปูลยังสวยนะครับ สปูลริ้วรอยน้อยครับ สปูล ภายนอกก็ ไม่ค่อยมีรอย เท่าไหร่ครับ ฝาเบรกไม่แตกไม่ร้าวนะครับ นี่ครับ ดูเบรกกัน นี่ครับ เบรกละเอียดนะครับ ตึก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 เลย ตึกตึก ตึกตึกนี่ครับไม่มีกระเด้าครับ เบรกเนียนครับ พอละ มันเบรกตายก็ได้นะแต่มันต้อง ขันเข้าไปเยอะ หน้ารอกดีดเด้งดีครับ เส้นลวดเล็กๆแต่แข็งแรงนะครับ รอกรุ่นเก่าๆเส้นลวดจะเล็กๆเหมือนก็เป็นสแตนเลส คุณภาพดีแข็งๆเลยครับ roller ใหญ่นะครับตัวนี้ roller หมุน ใช้งานได้นะครับ ยังหมุนอยู่ roller ไม่ตายนะครับ มาดูหมุนกันตัวนี้แขนเสียบ ซ้ายขวานะเปลี่ยนแขนได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ หมุนลื่นครับตีเหยื่อปลอมสบายๆไม่เปลืองแรง นี่เดินหน้าถอยหลังได้นะครับ ปรับ นี่ ตัวนี้ยัง ไม่น่าจะเป็นลูกปืนวันเวนะ ครับเพราะว่า มันก็ยังมี กินรอบอยู่นิดนึง น่าจะเป็นกันกลับธรรมดา แต่ก็ยังลื่นครับลื่น สวยสวย สวยๆครับตัวนี้ ครับไม่แพงครับไม่แพงเหมือนเดิมครับผมขายราคา มิตรภาพถ้าน้าจะต่อก็ขอความกรุณานะครับรอกหลักร้อยก็อย่าต่อหลักร้อยเลยครับรอกหลักร้อยก็หลักสิบพอครับ สงสาร คนหามามั่งครับ ขายรอกหลักร้อยต่อหลักร้อยต่อทีไม่ใช่หลัก ทีละร้อยต่อที200โอ้ จะไม่ให้ผมกินข้าวเลยใช่ไหมครับ <laughs> ต่อก็ต่อให้มันสมเหตุสมผลครับต่อที รอกหลักร้อยต่อทีหลักร้อยตาย ถ้าเป็นรอกหลักพันมาต่อหลักร้อยยังพอว่ากันครับ ครับฝากไว้นะครับให้มันสมเหตุสมผลครับอันนี้ผมก็ขายไม่แพงอยู่แล้วครับ ผม ไม่เหมือนกับรอก เอาเป็นว่า ก็ เดี๋ยวผมใส่ราคาไว้ข้างล่างดีกว่าครับ ครับตามนี้ครับขอบคุณครับ